วันนี้เราจะพาน้องกลอยออกไปข้างนอกกัน ดูหน้าดูหน้า ไม่ใช่ เจอเลย ไม่เรียบร้อยยังอ่ะลูก แมวรูปปั้นวางตรงไหนแข็งตรงนั้น ดูดูดูมองมองมองสวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับน้อยหนึ่งที่มีชีวิตก็ต้องมีชีวิตต่อไปแต่ประเด็นก็คือ ไม่ได้ว่ามีชีวิตคนเดียวนะจ๊ะน้องกอยก็มีชีวิต น้องกอยมองหน้ากล้องหน่อยลูก น้องกอยหน่อย
หน้าตาแบบ
นี่ วันนี้เราจะพาน้องกลอยนะคะ ออกไปข้างนอกกันไปเที่ยวกันไปเที่ยวที่ไหน บ้านหลังที่สองคืออะไรเซ็นทรัลเวสเกต เป็นไรไหมเพราะว่าเนี้ยเหมือนเขาจะมีแบบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยของ Petnme ใช่ปะก็เลยแบบว่าพาน้องกลอยออกมาข้างนอกนิดนึงนะคะ ปกติอะกลอยใจจะได้ออกข้างนอกแค่หาหมอเท่านั้นแหละ ซึ่งพูดตรงไม่อยากพาออกเพราะอะไรฤทธิ์มันมากเกินอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้กลอยใจไปเที่ยวครั้งแรกจะเป็นอย่างไรนะคะ ติดตามชมค่ะ เมื่อกี้ใครโดดออกจากตะกร้า เมื่อกี้ใครโดดออก หนูเองค่ะ เอาดีๆนะลูกวันนี้เอาดีๆนะ อย่าทำแม่ขายหน้านะลูก เป็นแมวดื้อโชว์เลยฮะคือเนี่ยถ้าปล่อยมือนะ โดดเลย โดดออกเลยพุ่งตรงพร้อมเลยอะดูดิ สำรวจนะหรือว่าได้กลิ่นหงุดหงิดปะวะ เอ้ย ไปไหนนะ พี่ขับช้าๆหน่อยค่ะ Baby in car ค่ะ เนาะพูดถึง Baby in car เนี่ย เวลาเขาติดสติกเกอร์ Baby in car นี่คืออะไรอะนุ่น
ก็เขาอาจจะมีเด็กอยู่ในรถไง
มีเด็กอยู่ในรถ
ใช่
แล้ว
ก็อาจจะต้องขับช้าเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างนี้
หรอ
เออ
แต่เด็กอะนั่งเครื่องบินอะ ขับเร็วแบบ1,000 กิโลเมตรอย่างเงี้ย ก็ไม่เห็นว่าเด็กต้องกลัวอะไร ก็ไม่เกี่ยวกับขับเร็วปะเกี่ยวกับขับให้ปลอดภัยปะฉะนั้นรถทุกคันก็ต้องขับให้ปลอดภัยปะงงอะสิ
เอออะไรประมาณนั้นแหละ
พอบางคนบอกไอ้ baby in car ทำไมขับรถแบบนี้ baby เป็นคนขับ คือเด็กขับไปเลยอะคะก็เลย feel ช้าหน่อยพี่ เพราะลูกหนูขับ อย่างนี้ไหม
ไม่ใช่เขาเป็นชาวเผ่า
ชาวเผ่าอินคาค่ะ คืออุงกะอุงกะไปเป็น feel แบบอย่างนั้นไปเลยโบราณอย่างนั้น Baby in car แต่ว่า out of basket ค่ะ
ออกเลยเหรอ
ออกมาจากตะกร้าค่ะ โอ้ยแค่นี้ก็เลิ่กลั่กจะแย่อยู่แล้ว นุ่นเดี๋ยวไปหานี้มาหน่อยนะ
อะไร
สติกเกอร์ baby in car
ไม่ใช่
เด็กชาวอินคา แล้วเด็กทำไมรู้ไหมร้องเพลงหมากเกมนี้
ไม่ใช่
หมากเกมนี้ฉันก็รู้ ว่าจะต้องลงเอยอย่างไรไม่ต้องรอเห็นไหม Baby in car listen to the music of your mother นะคะเนี่ย พูดตรงทำไมต้องเล่นมุกอะไรตั้งแต่ในรถเลย กลัวแห้ง คือพูดเลยกลัว vlog แห้ง เพราะว่าคือ vlog 20 นาทีจับกอยใจหลุดไปละ10 นะ
ไม่ใช่
เอากางรถให้ดูหน่อยสิคุณพ่อมือใหม่อ่ะทำเป็นบอ
แอน คอยลงแล้ว
เอาลูกติดตั้งเอาลูกติดตั้งเร็วๆคุณแม่มีหน้าที่อย่างเดียวคือให้นมแล้วก็ถ่ายคลิปค่ะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ข้างล่างอ่ะ แล้วดูลูกดีลูกก็แบบโอ๊ยไม่ไว้ใจพ่อแม่อะไรขนาดนั้นนะ นี่มันจะมีตัวล็อกนะคะอยู่ข้างล่าง ดูลูกดีดูลูกดีนะ เลิกลักสุดฤทธิ์ไม่ไว้ใจ
เป็นอะไร
เออไง รถเห็นเด็กเฮ้ย
เฮ้ ย
และในนี้ก็คือจะมีพวกแบบว่า
แบบว่า
อุปกรณ์เวลาถ้าเกิดว่ากอยใจมันขี้มันอะไรเยี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ก่อนมันขี้เป็นที่ไม่ใช่เหรออยู่ดีจะขี้แตกกลางห้างเหรอ
มันอาจจะขี้แตกก็ได้
ตื่นเต้นอะไรเงี้ยเหรอ
ใครจะไปรู้ไปลูกปะ
ขอดูก่อนก่อนดูดิท่านั่ง
ทำยัง
มาดูท่านั่งด้านหน้าดูดิไปค่ะ
เหรอ
ตื่นเต้นนะ
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวเราจะเดินทะลุอีเกียไปนะเพราะว่าที่จอดในเซ็นทรัลมันหายากแต่ว่าตอนนี้อีเกียเขาก็เป็น pet friendly แล้วนะก็คือเอาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นได้แต่ว่าต้องอยู่ในรถเหมือนกัน
ใช่ เขาบอกว่ามันสามารถแบบให้สัตว์เลี้ยงมาเลือกตุ๊กตาที่รักได้เลยแต่ตุ๊กตาที่รักของลูกไม่มี
ว่า ไป เดินไปก่อนละกันนี่ไงเห็นป้ายด้านหน้าเปล่า
มาดู
น้องเหมียวและเจ้าตู่เฮ้ย
มาได้แต่ว่าแบบน้ำหนักไม่เกิน15
ถูกแต่ว่ายก
แต่เจ้าของอะ90รู้ยัง
แต่ห้ามเข้าตรงโซนที่เป็นบริการอาหารนะ ต้องมีซิปล็อกเรียบร้อยแล้วก็มีผู้ปกครองคุณเป็นผู้ปกครองของ
คือถุงซิปล็อกอะนะซื้อข้างในได้ปะ
ซิปล็อกคอน้องอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เฮ้ยถึงอีเกียแล้ว เลือกชมเฟอร์นิเจอร์เหรอจ๊ะ
ให้ลูกเลือก นี่
อะไรไหนห้องนอนของลูกเหรอไม่สนใจมองอะไรก็ไม่รู้ไม่หันมามองแล้วมันซึมอย่างนั้นนะ
อยากอยู่ห้องเด็กไหม มองใหญ่เลยมีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้
โอ๊ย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 
ในบ้านใครนะเนี่ย
คือแบบพาลูกเที่ยวมาเฮ้ยก็ไงอยู่ไหนดินี่เลย ดูมองตรงดู ทำไมมองอย่างนั้นนะ
ตื่นเต้นไง เฮ้ยลงบันไดเลื่อนนี่แบบคือคุณพ่อสับลูกอ่ะ กอยบอกว่าอยากไปเซฟอร่าค่ะกอยบอกว่าเห็นแถบๆแล้วเล็งละอุ้ยนุ่นดูงานดิมีนกเต็มเลยอ่ะ มีพวก นกเหยี่ยวอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเธอจำนกนี้ได้เปล่าที่มันมาเกาะมืออ่ะเนี่ย
นกแก้วอ่ะ นกอันนั้นตัวใหญ่มาก
อุ้ยนกเหมือนนกกระจอกเทศปะไปลงปะ อุ้ยดูก่อนดิดูดิ <laughs> เฮ้ยมองใหญ่เลยได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงนกเสียงหมาเสียงอะไรโอ้ยนู่น อุ้ยหมา กอย อ่ะส่งพี่นุ่นไปด้านข้างก่อนเพราะว่าคนมันเยอะนะคะนี่มีไก่ด้วยสวยมากอันนี้งานมันมีถึงวันที่25นะคะกว่าจะได้ลงก็น่าจะหมดแล้วล่ะ นี่เอานี้เลยเดโมกอก้อนเลยนุ่นน้องหยิดใส่ได้แต่น้องกอยใส่ไม่ได้นั้นอะ
ใส่ได้เหรอ
หยิดใส่ได้เปล่า
เล็กไป
เล็กไปเหรอมีไซส์ดูดีๆดิ เฮ้ยน่ากลัวเลยถ้าหยิดใส่อ่ะกลัวมันอ่ะ นี่มีหมวกน่ารักอันเนี้ย
อันเนี้ยน่าจะได้
นี่เคฟิตก็มีน่ารักจัง
ใช่
กอยใส่นี้เปล่า
ให้กอยใส่เงินใส่ไหม
กอยอยากใส่ปะ กอยบอกอะไรก็ไม่รู้เสียงดังมากจะถึงงาน Petnme บอน้องแมวน้องแมวเต็มเลย น้องนี่ทางนี้ทางนี้กอยเห็นเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยดูแมวใหญ่เลยแมวแมวเต็มเลยกอยบอกอันนี้จะเริ่มยังธุระเนี่ยจะเริ่มยังเอากูออกมาเนี่ยจะเริ่มยังจะแล้วไหมคืองานอะถ้าเราลงคลิปไปอะมันก็ไม่มีแล้ว
ทำไมอ่ะ
นะคะคืองานที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อเออใช่
ก็คือเอามาให้ดูขำๆเพราะว่าพูดตรงนะเซ็นทรัลเวสเกตชอบมีงานอะไรแบบนี้สุดๆวันดีคืนดีก็ทำไมแพะ
จริง
บางทีก็มีแพะบางทีก็มีปลาสวยงามบางทีก็อะไรอย่างเงี้ยฉันว่านะเขาสำรวจตลาดมาแล้ว
ว่า
ว่าโซนบางใหญ่อะไรเงี้ยเวสเกตอะไรเงี้ยคนเลี้ยงสัตว์เยอะเชื่อปะ
ตอนแรกเรียกว่าเขาสำรวจมาแล้วว่าโซนบางใหญ่นี่ควรต้องมีสวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สัตว์เยอะ ไอ้มี อ้าวควรมีปะฉันว่าคนเลี้ยงสัตว์เยอะเพราะว่ามันเหมือนอยู่ feel ชานเมือง
ใช่
feel อะไรอย่างงี้ด้วยไม่รู้เดาเอาเนื้อออกไหมพอ
เป็นหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
Petnme ก็มาเปิดที่นี่อะไรอย่างงี้ปะ
เออ
แล้วก็มีไปเปิดงามวงวานมีไปเปิดอะไรอย่างเงี้ยหลายที่นะคะ อ่ะถึงแล้วแกอุ้ยหมา อุ้ยหมาเยอะเลยน่ารักจังเจอแล้วเจอยายสุยแล้วจ้ะยายกอยเจอยายสุยแล้วจ้ะ
รู้สึกได้เจอกอยแล้ว
แต่ยายกอยคือ
ตัวดูนิ่งเลยอ่ะ
แบบหยึกหยักหยึกหยักสุดฤทธิ์
ใช่ หลบละ หลบหน้านะ
ใช่
กลัวดูเก็บเท้าด้วยนะ
ไว้ตัวเกิน
เออ
ห่วงตัวเกินเนี่ยดูไหมเนี่ยตื่นคนตื่นห้างไปหมดนะเจอคน
เออ
ตื่นเต้นเลย
เยอะๆตกใจไปหมดนะ
ไม่เคยเดินห้างละสิ
จมูกสีชมพูนะ
ดูหน้าดูหน้า
ไปอยู่กับพี่กำไรไหม
ดูหน้า
อ่ะอันนี้เราจะไปไหน
ไปทำคัพเค้กไปนั่งด้วยกัน
เออ เออ เดินไปจ้า
อ่ะนี่ก็คือฉลองครบรอบ2ปีนะคะของ Petnme เขาก็มีกิจกรรมแบบให้ตกแต่งคัพเค้กอะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งมันเป็นกิจกรรมของ
เออ
Dog Curry ใช่ไหม
ใช่ด็อกเคอรี่
ซึ่งเอาแมวมางงมะแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาแบบว่าคัพเค้กเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นเอาไปให้หงิดกิน
<laughs> เออ
จริงๆแมวกินได้ป่ะวะ
ได้ แมวทานได้ครับแต่จะเป็นรสชาติหนึ่งถ้าเป็นตับจะทานไม่ได้ครับ
อ๋อมันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ว่าอันนี้จะเป็นตับเป็นของหมาแล้วกันนะคะอ่ะแต่ถ้าคนหิวก็กินไปเล่นไปเอาธาตุเหล็ก
อ๋อ อืม อ๋อ <laughs> คุณจะกินก่อนเลยคนแรก
ก็ด้วยหิวอยู่
อันนี้มันจะมีเซตจัดไว้ให้ครับในเซตก็จะมี
<laughs> นี่ น้องเขาเตรียมเซตไปให้แล้ว
สีฟ้าชมพูนะครับแล้วก็จะมีบิสกิตให้แต่งแล้วก็ครีมชีสบีบด้านบนได้เลยครับแล้วก็ฟักทองปิดท้ายครับ
ได้ค่ะ
นี
อ่ะโอ่เคได้เลยค่ะไปทำกัน
จะพุ่งออกมาบอ อ่ะมองมอง
กลัวมันโดดซุบออกไป
ไม่ออกหรอกเออให้เขานอนนั่นแหละดีแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาดูกล่อมลูกแล้วล่าสุด
ใช่
ไม่ขึ้นมาดูเขาแต่งคัพเค้กหน่อยเออ
ขึ้นมาดูหน่อยสิ ทำเค้กให้หงุดหงิดนะไม่ได้ทำเค้กให้หนูนะ
มันตื่นเต้นมันเนาะฉันจะทำคัพเค้กระหว่างที่กอยใจไม่สนใจฉัน
อะไร
อ๋อเหรอ
เออไหนลองลองลองครับ
เออลองชิมดูไหม ครีมชีสกินได้นิดนึง ไม่กิน
ไม่อยากอาหารจ้ะ
คือเขากินยากอะสิ
รูปอะไรอ่ะ หัวใจเหรอ
แมงวันมั้ง
เหมือนอยู่นะแมงวันอ่ะมองเลิกลากอ่ะกอยอ่ะ
คือพุ่งตรงนะไม่เหมือนหัวใจ เหมือนไลบอนะ เอาเป็น feel นาฬิกาแล้วกันเวลาผ่านมา2 ปีไง Petnme ฮะเออ เฮ้ยคือเรารักลูกค้าเกินเป็นไรอ่ะ
เลขสอง ND อ่ะสองอะไร
สองเฉยๆสองอย่าง จะเอาสวยแค่ไหน
เขามีคุกกี้ด้วยนะเธออย่าลืม
ก็แป๊บหนึ่งสี่คนเรามันก็ต้องสร้างสรรค์อะไรว่า
กอยบอกว่าหนูงงค่ะพูดตรงๆนะ
พูดตรงนะ
ดูไม่รู้เรื่องเลยมันคืออะไร
นี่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  อันนี้จะเริ่มยัง
จะสื่ออะไรงานนี้
Petnme ครบรอบ2 ปีแค่นี้เลย คือ feel 2ค่ะอย่างนี้
เอาไว้ใกล้ๆกอยหน่อยใกล้อุ้ยกอยเยอะ
ดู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 
ไหนกอยดิเร็วกอย
หัวใจกินเปล่า
Petnme ครบรอบ2 ปีค่ะ
อยู่บ้านอะอ้อนจังเลยอยู่ข้างนอกนี่ไม่สนใจเลยอะ
Petnme ครบรอบ2 ปีค่ะ
เฮ้ยกินปะ
เฮ้ย ไม่กินหรอก
อ่ะอุ้มไปเพราะว่าพาไปดูรูปตัวเอง
เหนียว เหนียว
เฮ้ย
ถ่ายรูปยังเร็วอยู่ไหน
หาดิอยู่ไหนไหนไหนรูปหนูอยู่ไหน
อยู่ไหนหาซิมองมองมอง
หาอยู่ไหนรูปอยู่ไหน
ไหน ไหนเอ้ยอยู่นู่นไง
เจอปะเนี่ยเนี่ย
นู่น
กลอยใจกับหงุดหงิดเฮ้ยดูดูดูมอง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 เออ
มองมองมอง ไหนไหน เอ้ย มาถ่ายกับลูกตัวเอง
ตัวซิงอร่อยซิงฮะไปหมดเลยเลิกลากไปหมดเลย
เอ อ หมี
ไม่ค่อยให้ความร่วมเลยเนี่ยฮะ
ไม่ความร่วมมือเลย
ไม่ค่อยให้ความร่วมเลยพาไปไหนก็ไม่ได้เราไม่ได้พาแล้วนะ
ไม่ใช่กลัวมันคงแบบแปลกที่อ่ะ
มันต้องแปลกที่แหละเพราะมันไม่ค่อยออกอ่ะ
อืม
ดูดิชะเง้อชะแงไปหมดคือโอ๊ยโลกนี้ก็ช่างแปลกใหม่เหลือเกินไป
โอ้ยมอง เออ ไป กินเป็นไหมเป็นเหรอ
เป็น เป็นปะวะก่อนเลือกกินอ่ะ
เออ
บ้านหนูชอบ
อันเนี้ยนะ
แมวทุกตัวชอบ
จริงเหรอกอยเธอต้องลองกินดูนะ
ไหนนะ
โอ้ my god
ไม่กินเหรอ
คือเขาเลือกกิน
ฉันกลัวอยู่จริงเหรอ
ใช่
เรื่องเหมือนแม่มันอะ
เออสิหนมแมวเลียยังไม่ค่อยกินเลย
ชิมหน่อย
เออโหกอยไม่กินเลย
ไม่กินจริง
<laughs>
โอเค โอเค
แต่มันก็ไม่ดิ่นนี่ตัวหนีไปไหนนะ
เออ
คือตาคือไม่ได้อยู่แบบสงบสุขเลยอะดูดิ
มองสงสัย
อ๋อสงสัยไปหมด ไหนลองป้อนเองดิมา มันคือขนมอะไรอะ
ขนมแบบ chicken slice อ่ะเป็นไก่แบบ
คนกินได้ปะเฮ้ย
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่แหละ
หิวเกินดมดูก่อนตา ไม่เลยอ่ะไม่กินเลยอ่ะคือตัวแข็งมากพุ่งตรงนะ
จริง
ตัวแข็ง
แมวสตาฟ
กลัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเหมือนกลัวเลยเนี่ยรู้ปะ เหมือนกลัวเหมือนไม่ร่าเริงเนี่ยฮะ
ความแปลกที่ค่ะฟังเลยเหรอ
เออ
เออให้ใส่ตัว
ลองแบบเดินลองอะไรเผื่อจะแบบใจมันอาจจะปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะกดหลุดเลยคือแบบ
แน่นแล้วใช่ไหม
นิ่งมากคือกลัวหรืออะไรคือเกิดอะไรขึ้นคะเพราะว่าตอนนี้คือแมวสตาร์บอหุ่นแมวบอ
น้อง
โดนสตาฟปะเนี่ย
คือขาไม่ขยับเลย
เออ โดนสตาฟไหมคะ
กลัว โอ้สงสารไม่กล้าเดินเลย
อุ้มไปไว้ตรงที่เครื่องเล่นน่ะ
กล้าเดินเลยเหรอลูกฮะไม่กล้าเลย
ถามว่าเล่นไหมบอ
คือวางตรงไหนอยู่ตรงนั้น
เออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เล่นหน่อยสิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ไปไหนเลย
กลัวไม่อันนี้คือ
ทำไม
เขาเรียกว่าที่นั่งมันไม่สมศักดิ์ศรี
คือ
เจอนี่เลย
อันไหนไม่ใช่
คือเจอเลย
องค์หญิงเหรอ
บัลลังก์แม่ ก็มันก็ใหญ่เลย
เพื่ออะไร มันก็ไม่ไปไหนอยู่ดีอ่ะ ดูดิ
คือเก้าอี้เล็กดีพอดีตัวฮะ
เออ
เก้าอี้คือพอดีตัว
กอยมันแบบนิ่งเกินอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะมันแบบแปลกที่แปลกทางมันไม่กล้าขยับเขยื้อนเลยอะ
จริง ไม่คุ้นเหรอไม่คุ้นที่ อ่ะ อืม
ไฮโซไหมเก้าอี้ใหญ่เกินเนาะอันนี้คือหมอบหมอบหมดเลย
จับเชือกให้มันหย่อนกว่านี้หน่อยตา
หมอบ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 แบบ
เออ
คือเขาระวังตัวไงค่อยๆไปคือไม่พรวดพลาดนะเนี่ย
เออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหมองสำรวจ
อุ้ยสตูดิโอเลยอะเหมือนสตูดิโอแมวน้อยเนี่ย ฮาซิเพนยาเนี่ย ฮาซิเพนยา
แกก็ทรมานลูกเกิน
มันก็ฮาซิเพนยาได้เนี่ยเห็นไหม
อ่ะหนึ่งสองสาม
ฮาซิเพนยา
เออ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 
ไม่ขยับเลย
เออ
คือจะวางตรงไหนอยู่ตรงนั้นเลย
โดนสตาฟเหรอ หนูโดนสตาฟเหรอ
คือถ้าลูกสาวจะนิ่งจะแข็งขนาดนี้นะ
ทำไม
ยิบไปอยู่กับเพื่อนเลย
ไม่ใช่เพื่อนไหน
นี่เลยค่ะโบหิน ลูกสาวจะนิ่ง still ขนาดนี้มันแปลกที
เออแปลก่ที่อะไรอย่างเงี้ย
หินไปเลยค่ะ
สงสารกอย
หัวใจเต้นตึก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 อะ
เหรอ เขาไม่เดินหรอกค่ะขนาดอยู่เฉยๆยังไม่เดินเลยค่ะ
ไปออกกรรมนี่เดินมา
เดินนะไอ้เดิน
ไม่เดิน
ไม่เดินเลยค่ะ
ไม่เรียบร้อยยังอ่ะลูกฮะ
อืม
ไปถ่ายรูปกัน
ไปถ่ายรูปกันดีกว่า
นี่คือ Petnme นะคะ2 ปีเอ้ยมีกิจกรรมแบบว่าแต่งหน้าคัพเค้กอะไรอย่างงี้เนาะน่ารัก่
ใช
ใช่เอาน้องกอยมาเล่นแต่สัตว์เลี้ยงถามว่า จอยไหมอีกเรื่อง
นิ่งสุด
เขาเรียกว่าสาว introvert ซะแล้ว
<laughs>
ออกบ้านมันก็ feel งง feel อะไร
แม่ลูกเหมือนกันไง introvert สุดกล่อมลูกเหรอ
มาไหมน เตียงไหมล่ะ
เฮ้ย
ลองนอนดูไหม
ของเขา
คือถ้าเขาจะไปอ่ะเขาจะดีดตัวออกเลยนี่คือไม่ไปค่ะใช่
เหรอ จริงดิ
ถ้าจะไปจะแบบโดดไปเลยไม่ไป
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปเถอะไป
พาเข้ารถไหมเพราะเขารถนี่คือนอนแบบนิ่งเลยนะ
ใช่กลัว
เฮ้ยดูน้องน้องกินคัพเค้กโอ้ย
กินใหญ่เลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่
น่ารักน่ารัก
และส่วนตัวนี้ปึ้ง
ปึ้ง
จะหลับแล้ว แมวรูปปั้นวางตรงไหนแข็งตรงนั้น กินไหม
หันหน้าหน่อยหันหน้ามา
กินได้เหรอ
กินไหม กินหน่อย
ไม่ได้
ไว้ตัวเกิน
อ่ะ เดี๋ยวคัพเค้กนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปให้หงุดหงิดแทน
ใช
ตอน่เย็นเฮ้ยเห็นด็อกเกอรี่อยู่ตรงนู้นด้วย
ด็อกเคอรี่แต่ว่าแมวมางงมากเลย อ่ะระหว่างอุ้ยนอนแล้วนั้นระหว่างกอยใจกำลังช็อก cinema อยู่นะคะเขาเจอช็อกนะคะคุณนุ่นก็คือเขาเจอช็อกยิ่งกว่า
เหมือนพยาธิ
สุยมึงก็เห็นในนั้นปะไอคลิปที่แบบพยาธิที่มันพ่นเส้นใยอ่ะตามแบบไอจีแล้วเขาบอกว่าคือขอโทษนะคะอันนี้เค้กโสมปะนู้
ทำไมหงุดหงิดมันชอบ
ออกมามันจะดีเว้ยแกเชื่อดิ ออกมามันจะดูดีอ่ะเดี๋ยวดูเลยตอนเสร็จ สนใจแล้วสนใจแล้วอยากดู อันนี้จะสื่อว่า
ผมรับ2 ปีเป็นมี
คัพเค้กคุณนุ่นนะคะอันนี้คือสื่อถึงอะไรอะคะ
2 ปีอย่างมั่นคงเพราะฐานแน่น
คือมันก็แน่นเกิน และนี่คือคัพเค้กของเรานะคะซึ่งไม่ใช่ซ้วยนี่ทำ ไม่แต่คือเดี๋ยวคนที่ตัดสินเนี่ยคือหงุดหงิดนะ
ถูกต้อง
เพราะเดี๋ยวหงุดหงิดจะต้องกิน เดี๋ยวคอยดูว่าจะกินของใครจะแบบหมดคู่บอเพราะว่าอะไรน้องกอยตอนนี้คือนั่งแบบเจียมเจียมเกินกลับหาแม่ไหมกลับหาแม่ดีกว่าปะ
เออ เออ
กลับหาแม่ไม่ไหวแล้วเนี่ยอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเราเอากอยไปส่งที่บ้านเนาะ
อืม
เพราะว่ากิจกรรมเนี้ยเราก็จะประมาณนี้นะคะก็เอากอยไปส่งที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวเอาเค้กไปให้หงุดหงิดกินแต่ว่ากอยมองเค้กตลอดเลยเห็นปะ
ใช่ นิ่งเกิน
ไม่สนใจใดๆ
ต้องพามาบ่อยๆ เดี๋ยวก็ชินละ
เห็นไหม
เออ
friendly ละ
พามาบ่อยๆเลย
ต้องมาเที่ยวบ่อยๆเนาะพี่สุยจับดิพี่สุยจับ โอ้โหย เฮ้ย
อุ้ยนี่พี่พามาให้อะกอย
กอยดูสิ
สัมมนาคุณจาก Petnme จ้าให้น้องกอยเล่นกอยเล่นบ้าง
เออ ไม่สนใจเลยฮะ
คนสวยหยิ่งเกิน
เออ
คือเรียบร้อยเกินไปวางไหนก็คือนิ่งสนิทเนี่ยเอาปะของเล่นก็ไม่เอาของกินก็ไม่เอาเอาเงินไหมลูก
เออ
โอนเงินให้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ไม่เป็นไร่
นี
เฮ้ยให้ฝากน้องยิน
อุ้ย มีของนิดด้วย
ได้
ขอบคุณนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ2 ปี ทำหน้า
โอ้โห
ดูตาแบบ <laughs> ตาแข็งมาก อ่ะเดี๋ยวก็ฟิลกลับลานะคะเหล่าน้องๆที่น่ารักนะคะแล้วจริงๆเมื่อกี้มีน้องอีกคนหนึ่งด้วยนะคะขอบคุณที่มานะคะ
บ๊ายบายครับ อ๋อ
ไม่ประเด็นคืออะไรแสดงเกิน เขาเจอกันบ่อยสุดๆเป็นไรเอ่ยอ่ะแล้วก็น้องกอยก็คือขออภัยที่พามาผจญภัยเยอะเกินโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้วเอาน้องกอยกลับบ้านเนาะเดินทางกลับจ้า กำลังจะไปบ้านพี่นุ่นต่อนะคะเอาน้องกลอยไปไว้ที่บ้านแล้วพอน้องกลอยถึงบ้านปุ๊บวิ่งชาลาล่าเลยคือทำซ่าแค่ในรูฮะทำซ่าเมาน้องกลอยนิดนึงว่ายังไงวันนี้
อืมใช่ นิ่งเกินผิดกับเวลาที่แบบอยู่ที่บ้านอ่ะเออ
แมวรูปปั้นบอค่ะคือก็ต้องให้อภัยน้องหน่อยเพราะว่าครั้งแรกที่น้องออกทัวร์ออกอะไร
<laughs>
หลังจากเป็นแมวจรแล้วก็มาเป็นแมวกูคราวนี้เริ่ม feel แมวออกงานทำไม่เป็นหรอก
แมวอินฟู
งงประมาณนี้แล้วกันเนาะ vlog สั้นๆไม่ได้ยาวมากเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้อยากให้น้องกอยออกจากบ้านนานเพราะตอนแรกคือคิดไว้อะหนึ่งนะเครียดน้ำลายฟูมปากสองดิ้นหลุดวิ่งจับในเวสเกต
ใช่ อืม เออ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งโล่งใจโล่งใจคราวหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกก็ได้นะคะแล้วก็เธอเห็นไหมว่าฉันต้องไปนั่งเก็บของเพื่อเอา
อุ๊ย เออ
เสื้อผ้ามาเดี๋ยวต้องไปถ่ายงานต่อก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ vlog นะคะพาน้องกอยใจออกไปเที่ยวคือยังไม่ได้คิดชื่อ vlog เอาไว้ก่อนนึกออกปะอ่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องnoyneungmakeup แล้วก็ช่องผัวน้อย Channel ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันหรือใครจะกด subscribe กลอยใจนะจ๊ะใน IG ก็ได้หรือว่าหงุดหงิดนะก็ได้นะคะเพราะเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปหาน้องหงิดนะ แต่ก็อย่าลืมกดติ้งกระดิ่งด้วยค่ะกด subscribe ให้ได้ก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันเนาะแล้วเดี๋ยวภาพ end credit อะเป็นภาพที่แบบว่าน้องหงิดกินเค้กบอ ดูสิว่าน้องจะกินเค้กพ่อหรือเค้กแม่อะโอเคไปแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ อ่ะนี่คือคัพเค้กนะคะแต่พูดตรงนะสภาพอะธงออกก่อนเดี๋ยวน้องกินธงอะสิ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคัพเค้กนี้ลูกสาวจะเลือกของใครอันนี้ของฉัน
อ่ะ
อันนี้ของคุณ โอเคพร้อมยัง
พร้อมอย่างเงี้ย
กินอันไหน อันนั้นน่ะและอันเนี้ย
อืม
ดมอันนี้ด้วยสิ
กินได้ลองชิมดูเนี่ย
นี่อันนี้นี่
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ดีกว่านิ้วกินหน่อย
เลือกสักอันนึง อ่ะกินได้อ่ะอันนี้
รูปร่างมันไม่เหมือนอาหารนะสิ แล้วว่าทำไมมันเลียปากแผลบๆๆแบบนั้นนะ
มันอยากกินรู้เนี่ยแต่ให้มันรู้ก่อนอ่ะอืม
เป็นบ้าบอเนี่ย ถ้าไม่ให้เขาเขาก็ไม่กินดูเนอะ
กินเองเชิญ
พี่สาวน้องสาวมันเหมือนกันเกิน คือไม่กินของแบบสุรุ่ยสุร่ายพร่ำเพรื่อนะคะ
สุ่มสี่สุ่มห้า
เออเขาเรียกว่าอะไร
สุ่มสี่สุ่มห้า
เออ
เลือก
และอันนั้นนะ ต้องประเคนเกิน
เออ ที่สุดอ่ะอ่ะนี่อ่ะกินเอง กิน
กิน นี่ไงขี้โกงขี้โกงเสิร์ฟอ่ะดูนะ เห็นไหมของฉันก็กินจ้ะลูกสาวเขารักพ่อรักแม่เท่ากันหมดค่ะ อ่ะสรุปงุนหงิดกินทั้งคู่ค่ะ แต่ทำไมต้อง
เย้
feel เสิร์ฟ feel อะไรเกิน
จริงจริง
เอาวางคู่กันดิ ดูดิว่าจะเอาอันไหนสุดท้ายละตัดสินเลย
ทัน
เขาไม่กินเองค่ะ
นี่ไง นี่
ลูกสาวเขาต้องป้อนค่ะเออ
เร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะโอเค คือของใครก็ได้ขอให้ป้อนจบ
จริง
แค่นี้นะ งำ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 
I'm a mess, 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 mess.